คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง หน่วยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่สองตัวล่างนะครับของงวดวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นสองตัวล่างตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ งวดก่อนที่ให้ไว้ก็เข้ามาด้วยกันนะครับสูตรนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดของงวดก่อนที่ให้ไว้ วันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมานะครับรางวัลที่หนึ่ง เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้าเลขท้ายสองตัวหก สาม ส่วนนี้สองตัวล่างนะครับออกหก สามนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับหก สาม ก็ไปสู่ตรงๆนะครับต้องเข้าตรงๆนะครับไม่ใช่ต้องเข้า แบบนี้ไม่ได้นะครับสาม หกไม่ได้นะครับต้องเข้าตรงๆเท่านั้นนะครับสูตร เดี๋ยวเราก็จะมาหากันต่อนะครับจะเป็นสูตรเก่าทั้งสองสูตร สูตรที่เราใช้นะครับก็จะมีสองสูตรด้วยกันสูตรแรกจะเป็นสูตรหลักสิบล่าง จากสถิติย้อนหลังนะครับก็เข้ามาด้วยกันประมาณสิบเอ็ดงวด สูตรที่เราใช้ก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก สิบล่างบวกสิบล่าง บวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกสอง อีกหนึ่งสูตรนะครับก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรนี้เข้ามาด้วยกันประมาณ สิบสองงวดนะครับจากสถิติหลัง หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบน บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง ก็จับสองสูตรนะครับจับคู่กันนะครับก็ จะได้สองตัวล่างตรงๆ ดูตัวอย่างนะครับเราจะหาวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับใช้วันที่สิบหกกรกฎาคมเป็นตัวตั้ง สามบวกสามบวกสองบวกสอง สูตรแรกจะใช้สี่หลักนะครับ สามบวกสามได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบ ก็ใช้เลขศูนย์นะครับไปบวกเลขคงที่ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า แล้วก็ห้านะครับบวกสองคงที่ได้เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ต่อไปสูตรที่สองนะครับ สามบวกสามบวกสาม บวกสอง บวกสี่ สามบวกสามได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า ใช้เลขห้านะครับบวกกับเลขคงที่ ห้าบวกศูนย์คงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด แล้วก็เจ็ดนะครับบวกกับหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ดเป็นหลัก สิบล่างนะครับส่วนหลักหน่วยล่างจะได้ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ ก็นำทั้งสองสูตรนะครับจับคู่กันไปเลยนะครับก็จะเริ่มเป็นศูนย์ ห้านะครับ เรียงไปเลย ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ไปก็เลขสองนะครับ เลขสาม เลขห้า ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ พอได้ครบแล้วนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดนะครับ ใครมีเลขเด่นนะครับก็มาเน้นได้เลขดับก็มาตัดได้นะครับ หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่งออก แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สองเลขท้ายสองตัวห้า ศูนย์ สองตัวล่างนะครับห้า ศูนย์ อยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ขอเสียงยังไม่ค่อยดีนะครับเจ็บคออีกแล้วนะครับอากาศเปลี่ยน มาดูของวันที่สิบหกสิงหาคมกันต่อเลยนะครับ ใช้วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นตัวตั้ง แปดบวกแปดบวกห้าบวกห้า ห้าบวกห้าได้สิบนะครับสิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบ ก็ใช้เลขหกไปบวกกับเลขคงที่ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม หกแปดเก้าหนึ่งสาม เป็นสิบล่างนะครับ แปดบวกแปดบวกแปดบวกห้าบวกสอง แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับ ใช้เลขหนึ่งไปบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกศูนย์คงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ แล้วก็สี่นะครับบวกสองคงที่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เป็นหน่วยล่าง จับคู่กันนะครับ แถวแรกก็จะเป็นหก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ แล้วก็หก ก็มาดูแถวต่อไปนะครับเลขแปดนะครับ เลขเก้า เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสามนะครับ ครบแล้วนะครับทั้งหมดยี่สิบห้าชุด ไปดูผลกันนะครับสิบหกสิงหาคม รางวัลที่หนึ่งนะครับเก้าเก้าสี่แปดหกห้าเลขท้ายสองตัวหกสาม สองตัวล่างนะครับหกสามงวดที่ผ่านมานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ เรามาหากันต่อนะครับหนึ่งกันยายนงวดที่จะถึงนี้จากสองสูตรนี้นะครับ เราถอยไปนะครับใช้วันที่สิบหกสิงหาคมเป็นตัวตั้ง เก้าเก้าสี่แปดหกห้านะครับรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวหกสาม แปดบวกแปดบวกหกบวก รวมกันได้ยี่สิบแปดนะครับก็ใช้เลขแปด หนึ่งเลขแปดมานะครับแปดบวกศูนย์คงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้สามแล้วก็สามบวกสองคงที่ได้ห้า แปดศูนย์หนึ่งสามห้า อีกหนึ่งสูตรนะครับแปดบวกแปดบวกแปดบวกหกบวกห้า รวมกันได้สามสิบห้านะครับ ก็ใช้เลขห้าไปบวกกับเลขคงที่ ห้าบวกศูนย์คงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ ออกมาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดด้วยกัน สรุปนะครับ สองตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับ ของวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียงจากน้อยไปมากนะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด แปด ครบแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ชุด ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ สูตรเก่าทั้งสองสูตรนะครับ งวดก่อนก็เข้ามาด้วยกันนะครับ สองตัวล่างตรงๆ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับ มีถูก มีผิด มีเข้า มีหลุด ใครชอบนะครับ ติดตามช่องเราไว้ได้ อยากได้สูตรไหน คอมเมนต์กันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ